รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุดทำได้แค่เสมอคู่แข่งมา สอง นัดติดทำให้หล่นมาลังอันดับที่ สอง ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลหนึ่งแต้มส่วนฟอร์มล่าสุดแข้งเรือใบสีฟ้าเฉือนเอาชนะอาร์เบไลป์ซิก สามประตูต่อสองการันตีแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับสำหรับขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่มีเควินเดอะบอยที่ยังพักรักษาอาการบาดเจ็บส่วนมาริโอโควาซิชกับมาริอุสนูเนสฟื้นจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนผู้เล่นที่เหลือนะครับพร้อมลงสนามกันทั้งหมดซึ่งเป๊ปเตรียมจัดทัพในบางตำแหน่งจากเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยผลงานไร้พ่าย สิบ นัดรวดพร้อมกับครองจ่าฝูงอย่างยอดเยี่ยมแต่ตอนนี้สเปอร์ฟอร์มออกทะเลออกมหาสมุทรไปแล้วนะครับโดยแพ้มา สาม นัดติดต่อกันจนอันดับหล่นมาอยู่ที่ ห้า มีอยู่ ยี่สิบหก แต้มจาก สิบสาม นัดสาเหตุที่ทำให้ไก่เดือยทองกลายเป็นไก่เปื่อยอยู่ในขณะนี้คือปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเต็มทีมโดยเฉพาะแข้งสำคัญอย่างมิกกี้ฟานเดอเฟนโรดิโกเลนจาตูอีวานเปริซิตปาฟซามาโนโซโลมอนเจมส์แมดิสันและริชาร์ลิสันนอกจากนี้นะครับคริสเตียนโรเมโรปราการหลังจอมบูก็ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามอีกเช่นกันนะครับผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะบอร์นมัธ หกประตูต่อหนึ่งนัดที่ สอง วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะยังบอย สามประตูต่อศูนย์นัดที่ สาม วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เสมอกับเชลซี สี่ประตูต่อสี่นัดที่ สี่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดที่ ห้า วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะอาร์เบไลป์ซิก สามประตูต่อสอง ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ชนะฟูแล่ม สองประตูต่อศูนย์นัดที่ สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ชนะคริสตัลพาเลซ สองประตูต่อหนึ่งนัดที่ สาม วันที่ หก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม แพ้เชลซี หนึ่งประตูต่อสี่นัดที่ สี่ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม แพ้วูฟแฮมตัน หนึ่งประตูต่อสอง และนัดที่ ห้า วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งประตูต่อสอง สำหรับบทวิเคราะห์ของเกมนี้นะครับสเปอร์อยู่ในสภาพพิการเลยก็ว่าได้เพราะมีปัญหาบาดเจ็บทั้งติดโทษแบนรวมกันเกิน สิบ คนนะครับซึ่งตำแหน่งที่ดูจะมีปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือแนวรับเพราะคู่เซนเตอร์ตัวจริงอย่างคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมทั้งคู่นะครับและด้วยปัญหานักเตะเดี้ยงระนาวมากมายขนาดนี้ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาใส่ชื่อเป็นตัวสำรองหลายคนซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับที่จะฝากความหวังไว้กับดาวรุ่งหากทีมต้องการ super sub ที่จะลงมาช่วยพลิกเกมในยามนี้นะครับสถานการณ์ที่ตกเป็นรองตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ขุมกำลังพร้อมกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองสามารถ rotation ได้แบบไม่มีปัญหา บวกกับฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าอยู่แล้ว แถมได้เป็นเจ้าถิ่นอีกต่างหากสุดท้ายแล้วเชื่อว่านะครับทัพเรือใบสีฟ้าคงไม่พลาด สาม แต้มแน่นอนต่อหน้าแฟนๆบอลในถิ่นเอติฮัดแน่นอนนะครับ และผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วย score สาม ประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และถ้าหากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ